รุ่นนะครับซุปเปอร์ครับ เพราะบริพักมือปืนนะ เออ เสียบจึก ได้รุ่นละห้าร้อยเลยเนาะเขาอัดฉีดมัน
ให้วัดหา เออ โอ้มันสุพอแหละ โอ้
เบิ่งเนี่ยผู้มาอีกแล้ว ห่านมหนึ่งห่านพูดน่ะพูดน่ะ
โอ้เรียบร้อย
พูดอ่ะห่านเรียบร้อยละ
อ่ะในบ้านนี่ก็ได้เอา
ว้าย ต่ำกว่าสองพันแล้วมันเนี่ย
จับมันได้โห่ซอดอีกต่างหาก
เยอะ นะครับสมเต้ยนำนะครับ ผู้ใดวะโอ้โน ว่าอยู่
ไล่เดียวแหละสองคู่ปั๊บกันเลยดิฮะ
เออผู้ใดวะคือขับขักเธอเนาะ
แม่น
เบิ่งไล่กันแล้วเบิ่งไล่กันแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวบังไล่กันแล้ว
ไม่ยังว่าเตยคือบ่เข้าได้อยู่
เบิ่งไล่กันแล้วเดี๋ยว
มันบังโดเริ่มแก้ลายได้แล้ว
เออเอาที่ละเอาที่ละ
อาหาแป๊บ
เอออเดียอเดียบังไล่กันแล้วอเดีย
แล้วเรียบร้อย เจอสุดเต้ยบางไล่ ก็ให้ล้อมเดินเข้าแล้ว
เต้ยสมเต้ยใช้ เค โอ เอ็กซ์ สองสามศูนย์ช่างเวทสองห้ามาครับ เต้ยกับโน่ครับมาดูครับพี่กับน้องลายใครจะเกา มาดูเต้ยกับฟีโน่ ลงกลึงช่างน้ำ ช่างเวทเซอร์วิสมาดูครับ เต้ยอาศัยความเก๋าเกมกว่า เหลี่ยมลาย บางเหลี่ยมบางลาย มาดูมาดูโน่จะขึ้นได้ไหมโน่ยังขึ้นไม่ได้ เออมาดูสดบทเก่าครับ ล้อต่อล้อเลยนะครับ มาดูล้อต่อล้อนะครับ สมเต้ยพีโน่ลงกลึงช่างน้ำ เค เอ็ก สองสามศูนย์ช่างเวทตองห้ามา ในคู่นี้มันครับพี่กับน้องครับมันมัน มันมันคู่นี้ครับไล่กัน คือใครพลาดลายก็เรียบร้อยครับ เต้ยยังนำอยู่ครับ โน่ก็ยังไล่ เรียบร้อย ที่สาม ดูที่สี่ ที่สี่ที่ห้านะครับ ช่างเจียว ดูคู่นี้ครับพี่กับน้องว้าว เรียบร้อยเออเก่าก็กันเลย
มาจะรุ่นแรงหมด
เออเก่าเนาะเออ
เจเจบางไล่ฮะ
เออ ปุ๊ดปุ๊ด เออไก่กันเลยฝีมือดิเนาะ
แต่ว่าโมโหแน่เนาะ
เออ
โอ้มันมันฟ้าเหรอ